จุดเริ่มต้นอยู่ที่ตชดทะเลาะกับหนุ่มในถิ่น แย่งนางรำบนเวที จนเกิดเหตุตะลุมบอนกัน ตำรวจท้องที่เข้าระงับเหตุทำให้ตชดบางนายไม่สบอารมณ์ นั่นคือช่องว่างที่ถูกมือดี ฉกฉวยโอกาสโยนระเบิด เพื่อป้ายความผิดให้กับตชด ถล่มระเบิดงานประจำปีวัดพระธาตุ ตายแปดศพเจ็บร่วมร้อย มือมืดฉวยโอกาสสวมรอยความขัดแย้งระหว่างตำรวจตชดกับท้องที่ที่เข้ารักษาความสงบก่อการ จับหนุ่มอิทธิพลสอบพบ แค้นสารวัตรมือปราบ จับพ่อลักลอบค้าของเถื่อนขว้างระเบิดหมายสังหารแหลกคางาน นึกว่าตำรวจจับไม่ได้แต่ผิดถนัด ที่วัดลาดปูอำเภอท่าลี่จังหวัดเลย ซึ่งมีงานฉลองบุญวันมาฆบูชา อันเป็นงานประจำปีของอำเภอโดยจัดให้มีมหรสพหลายอย่างให้ประชาชนได้ชมกันอย่างสนุกสนานในบริเวณลานกว้างรอบพระธาตุสัจจะหรือที่รู้จักกันว่าพระธาตุเชิงชุมศักดิ์สิทธิ์ โดยในงานนี้เขาจัดฉลองขึ้นในวันที่ เก้าถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบ รวมทั้งหมด สี่ วันด้วยกัน นับว่าเป็นงานประจำปีของอำเภอท่าลี่ที่ใหญ่ที่สุดด้วย กระทั่งถึงคืนวันที่สามจึงได้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นเลยในรอบหลายปีที่ผ่านมาเหตุสลดในครั้งนี้ที่เกิดขึ้นมีคนตายและได้รับบาดเจ็บเกือบร้อยคน สำหรับสาเหตุก็เนื่องมาจากสุราที่เกิดจากคนสองกลุ่ม ระหว่างตำรวจตชดกับวัยรุ่นที่มีเรื่องเขม่นกันในคืนวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบ ซึ่งเป็นคืนวันที่สามของงานขณะนั้นเวลาได้ผ่านมาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาณบริเวณเวทีรำวงภายในงาน ได้มีคนมือบอน ป่าบึ้มเข้าไปในฝูงชนที่กำลังล้อมวงยืนดูรำวงรอบเวที จนเกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเมื่อสิ้นเสียงความชุลมุนที่เกิดจากการหนีตายก็เกิดขึ้น ต่างก็วิ่งหนีหาที่ซ่อนกันอย่างพลวัน มหรสพทุกชนิด ที่กำลังทำการแสดงอยู่ต่างหยุดทันทีอย่างอัตโนมัติทำให้สภาพที่กำลังมีความสุขสนุกสนานอยู่เมื่อครู่นี้ก็กลายเป็นความโกลาหลคละเคล้าเสียงร้องโหยหวนคร่ำครวญของผู้ได้รับบาดเจ็บจากอำนาจพิษสงของแรงสะเก็ดระเบิดความได้ถูกแจ้งไปอย่างพันตำรวจโทเตียนอุบศรีสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอท่าลี่จังหวัดเลย ขณะนั้นกำลังทำหน้าที่เป็นนายร้อยเวรอยู่เมื่อได้รับแจ้งเหตุร้ายดังนั้นจึงได้รีบรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้น จากนั้นจึงรุดไปยังที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยพันตำรวจโทถนอมวงนาคเพชรสารวัตรใหญ่พันตำรวจตรีฉลองบุตรนาบสารวัตรปราบปราม ร้อยตำรวจเอกประสิทธิ์พลพยอมและกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกหลายนายเกือบบทสถานีติดตามไปด้วยทันที ภายในที่เกิดเหตุ ซึ่งเป็นเวทีรำวงได้พบร่างของคนนับสิบคนกำลังร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด อันเนื่องมาจากสะเก็ดระเบิดและนอนกายเกยทับถมกัน อยู่ที่บริเวณหน้าเวทีรำวง เจ้าหน้าที่ตำรวจ พยายามนำร่างของคนเจ็บรีบนำส่งโรงพยาบาลด้วยความรวดเร็วที่สุดคนเจ็บได้ถูกทยอยนำส่งโรงพยาบาลแรกคือ โรงพยาบาลประจำอำเภอท่าลี่ ซึ่งสามารถรับผู้บาดเจ็บได้เพียงสามสิบคนเท่านั้นถัดมาก็คือโรงพยาบาลประจำจังหวัดเลยได้รับผู้บาดเจ็บไว้ร่วมหกสิบคนบรรดานายแพทย์ทั้งสองโรงพยาบาล ถูกเรียกมารักษาคนเจ็บท่ามกลางความหนาวเหน็บในยามดึก พร้อมด้วยเหล่านางพยาบาลถึงแม้จะเป็นเวลาพักผ่อนแต่ทุกคนก็ไม่ปริปากบ่น คงตั้งหน้าตั้งตาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ อย่างไม่กลัวความเหน็ดเหนื่อยผู้บาดเจ็บหลายคนได้ถูกลำเลียงเข้าห้องผ่าตัด เพื่อทำการช่วยเหลือชีวิตอย่างรีบด่วนเลือดจึงเป็นที่ต้องการอย่างมาก สถานที่พยาบาลไม่ว่าจะใกล้หรือไกล จะถูกขอร้องให้ช่วยเหลือในเรื่องเลือดทันที ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีและทุกอย่างกว่าจะเสร็จสิ้นลงได้นั้นก็เป็นเวลาใกล้เที่ยงของวันใหม่ ในการสำรวจผู้ได้รับบาดเจ็บจากแรงสะเก็ดระเบิดรวมแล้วนับได้ถึงเจ็ดสิบเก้าคน แยกเป็นผู้เสียชีวิตทั้งหมด รวมแล้วมีด้วยกันถึงแปดคนด้วยกัน หนึ่ง ชาวลาวไม่ทราบชื่อ ซึ่งตายในคืนวันเกิดเหตุ สอง นายยุทธนาอายุสิบห้าปี อยู่บ้านปากห้วยตำบลหนองผือ สาม นายหาน อายุสิบเจ็ดปี อยู่บ้านทรายขาว อำเภอวังสะพุง สี่ นายน้อยอายุสิบเก้าปี อยู่อำเภอท่าลี่ ห้า นายประยูนอายุสิบเจ็ดปี อยู่บ้านตาฮีอำเภอท่าลี่ซึ่งสี่คนแรกนี้ ได้มาตายที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดเลยส่วนอีกสามคนหลังมีนายไมตรีธัญรัตน์และชายไม่ทราบชื่ออยู่บ้านเหมียงอีกสองคนเสียชีวิตในโรงพยาบาลอำเภอท่าลี่ทางด้านผู้ได้รับบาดเจ็บที่ยังนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลประจำจังหวัดเลยที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ในอาการสาหัสมากยังมีเหลืออีกสิบห้าคน หลังเกิดเหตุขึ้นดังกล่าวแล้ว เรื่องราวได้ถูกรายงานให้บรรดาในตำรวจระดับสูงตามลำดับชั้นได้ทราบแล้วพลตำรวจตรีพงษ์ธรตันติวัฒนาผู้บังคับการตำรวจภูธรหกได้สั่งการให้พันตำรวจเอกศักดิ์เฟื่องวุฒิราชรองผู้บังคับการตำรวจภูธรหกเดินทางไปร่วมทำการสอบสวนอย่างท้องที่เกิดเหตุพร้อมสั่งการให้ตำรวจภูธรอำเภอท่าลี่รีบดำเนินการติดตามตัวคนร้ายรายนี้มาให้ได้โดยไว และพันตำรวจโทประภาวัฒน์ทรศรีกับพันตำรวจโทสุทธิ คสุวรรณสองรองผู้กำกับมือปราบได้เดินทางไปยังท้องที่เกิดเหตุเรียกประชุมสอบสวนผู้กระทำผิดในคดีนี้ทันทีโดยได้เรียกบรรดาในตำรวจตชด.
ที่มีสาเหตุกับพวกวัยรุ่น จนกระทั่งเกิดเหตุร้ายมาทำการสอบสวน และในการสอบสวนต่อมาทราบว่าก่อนที่จะเกิดเหตุร้ายขึ้นในคืนเกิดเหตุดังกล่าวเจ้าหน้าที่รักษาความสงบรอบเวทีรำวงมีสิบตำรวจตรีสุเมธทิพย์ชัยเมธาตำรวจจากสถานีตำรวจอำเภอท่าเล่กับพวกอีกจำนวนหนึ่ง ทำหน้าที่รักษาการอยู่ได้พบชายฉกรรจ์สองกลุ่มทุกคนอยู่ในลักษณะเมาสุราได้ที่ทราบต่อมาภายหลัง ชายฉกรรจ์ในสองกลุ่มนั้นมีกลุ่มของเจ้าหน้าที่ตชดจากค่ายหนึ่งศูนย์หนึ่งจังหวัดเลยมีด้วยกันทั้งหมดแปดนายส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนั้นเป็นชายวัยรุ่นทั้งหมดประมาณสิบกว่าคนได้ขึ้นไปจองนางรำที่ต้นไม้ตาไว้แต่ปรากฏว่านางรำที่คนทั้งสองกลุ่มหมายตาไว้นั้นเกิดมีความต้องการตรงกันขึ้นจึงทำให้คนทั้งสองกลุ่มเกิดการเขม่นกันขึ้น เมื่อกลุ่มตำรวจตชด และกลุ่มบรรดาวัยรุ่นได้ขึ้นไปรำวงพร้อมกันนั้น ก็เกิดการกระทบกระทั่งกันขึ้นถึงสามครั้ง และครั้งที่สามนั่นเองก็เกิดเหตุรุมชกต่อยกันทะเลาะวิวาทกันขึ้นบนเวทีรำวงหลายคนในกลุ่มของตชดถูกตีศีรษะแตกก่อนที่เรื่องราวจะลุกลามใหญ่โตขึ้นเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งมีกองรักษาการชั่วคราวตั้งอยู่ใกล้ๆกับเวทีรำวงได้ขึ้นมาระงับเหตุนำตัวชายสองกลุ่มไปควบคุมตัวไว้แต่เมื่อเห็นว่าเรื่องราวไม่ใหญ่โตจึงได้ทำการอบรมสั่งสอน ว่าไม่ควรก่อเรื่องขึ้นในงานวันบุญเพราะนานทีปีหนทางวัดจะจัดงานใหญ่ขึ้นมาสักครั้ง เมื่อมาเที่ยวมาร่วมงานเราก็ต้องช่วยกันรักษาความสงบด้วยในการอบรมของเจ้าหน้าที่ตำรวจรักษาการในครั้งนั้น ได้สร้างความไม่พอใจให้แก่กลุ่มของตชดบางคนมาก โดยคิดว่าตัวเองก็เป็นตำรวจเหมือนกันทำเช่นนี้มันเหมือนเป็นการดูถูกไม่ให้เกียรติที่เป็นตำรวจด้วยกันและมีบางคนถึงขนาดพูดขู่อาฆาตไว้ด้วย แต่ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องที่ก็ไม่ถือสาหาความ หลังได้อบรมและขอร้องให้ช่วยกันรักษาความสงบสุขผ่านไปแล้วก็ปล่อยตัวทั้งหมดไป ต่อมาเวลาได้ผ่านไปประมาณเกือบสามสิบนาที เหตุการณ์สลดที่ทุกคนไม่คาดคิดในงานบุญฉลองพระธาตุเชิงชุมศักดิ์สิทธิ์ก็เกิดขึ้นขณะนั้นบนเวทีรำวงกำลังเล่นเพลงชื่อคนกินแดดเพลงฮิตติดอันดับที่มีจังหวะเต้นท่าทีอันร้อนแรงพลันก็ต้องชะงักหยุดลงอย่างกระทันหัน เมื่อเสียงระเบิดได้ดังกึกก้องขึ้นบริเวณหน้าเวทีรำวง ทันทีที่เสียงระเบิดสงบลงจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บนอนทับถมก่ายกองเป็นจำนวนมากและจากการสอบสวนในชั้นแรกที่เข้าใจว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เนื่องมาจากตำรวจตชดซึ่งเข้าใจผิดกับตำรวจภูธร ที่มารักษาความสงบภายในงานเป็นผู้ขว้างระเบิดใส่จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากนั้นต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกับเจ้าหน้าที่ทางการจังหวัดและอำเภอได้สอบสวนเรื่องนี้อย่างจริงจังในที่สุดก็ทราบว่า เหตุการณ์ระเบิดที่เกิดขึ้นนี้เนื่องจากถูกผู้อื่นสวมรอยเพราะมือขว้างระเบิดคือนายชาญอายุ ยี่สิบสอง ปีหนุ่มจอมอิทธิพลเป็นราษฎรอยู่ในพื้นที่ตำบลตาฮีอำเภอท่าลี่จังหวัดเลย เนื่องจากแค้นเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอท่าลี่ได้จับกลุ่มพ่อและญาติของตนขณะขนของหนีภาษีมาจากฝั่งลาว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ร้อยตำรวจเอกประสิทธิ์ นนพยอม รองสารวัตรปราบปรามเป็นผู้นำกำลังเจ้าหน้าที่เข้าทำการจับกุม ครั้นต่อมาเมื่อร้อยตำรวจเอกประสิทธิ์ นนพยอมนำกำลังเจ้าหน้าที่มารักษาความสงบภายในวัดลาดปู โดยนั่งอยู่ในกองรักษาการในชาญได้ขว้างระเบิดใส่หมายสังหารร้อยตำรวจเอกประสิทธิ์แต่ทว่าระเบิดพลาดเป้าได้ไปถูกประชาชนที่มาเที่ยวงานจนได้รับบาดเจ็บและล้มตายดังกล่าว เมื่อพยานและหลักฐานของทางฝ่ายเจ้าหน้าที่แน่ชัดดังนั้น ในวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ เจ้าหน้าที่จึงนำกำลังเข้าจับกุมตัว และค้นบ้านของนายชาญ หนุ่มจอมอิทธิพลได้พบสิ่งผิดกฎหมายในครอบครองจำนวนมากจึงได้ควบคุมตัวไปสอบสวนโดยพันตำรวจเอกบรรจง สัตย์ธรรมผู้กำกับจังหวัดเลยและนายวรเกียรติสมสร้อย นายอำเภอท่าลี่ได้ร่วมกันสอบปากคำนายชาญมือระเบิด แต่นายชาญได้ให้การปฏิเสธ อย่างไรก็ตามจากพยานหลักฐานของเจ้าหน้าที่ที่รวบรวมไว้อย่างแน่นหนาและมีน้ำหนักพอที่จะมัดตัวนายชาญได้เจ้าหน้าที่จึงตั้งข้อหานายชาญ นอกเหนือจากมีสิ่งผิดกฎหมายไว้ในครอบครองฐานพยายามฆ่าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่และฆ่าคนตายหลังจากตั้งข้อหาแล้วพันตำรวจเอกบรรจง สัตย์ธรรมผู้กำกับ ได้สั่งการให้มอบตัวนายชาญ ให้พันตำรวจโทถนอมสารวัตรใหญ่เจ้าของท้องที่รับตัวไปดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป ครับ นี่ก็คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในท้องที่สภ.ท่าลี่ จังหวัดเลยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ